สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ ดี ไอ ที พี ชี้ช่องการค้ากับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะ และเป็นประจำทุกตอนค่ะที่เราจะนำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับวงการค้าต่างประเทศ อัปเดตคุณผู้ชมให้รู้สถานการณ์การค้าโลกค่ะ ยิ่งเทคโนโลยีก้าวไกลไปมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ ตลาดออนไลน์ก็ดูเหมือนจะยิ่งคึกคัก และเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับแจ้งเกิดให้กับผู้ประกอบการยุคใหม่ค่ะ ทุกวันนี้นะคะ ประเทศยักษ์ใหญ่ของอุตสาหกรรมโลก ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา จีน ญี่ปุ่น หรือประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรป มีการจัดตั้งหน่วยงานเพื่อดูแลธุรกิจบนโลกออนไลน์ และเก็บตัวเลขเชิงสถิติอย่างละเอียด เพื่อผลักดันและพัฒนาผู้ประกอบการ หรือเจ้าของธุรกิจที่ยังคงเน้นการค้าขายผ่านช่องทางเดิมๆ เช่นหน้าร้านหรือว่าสาขาต่างๆ ให้เปิดประตูบานใหม่ โดยการเปิดหน้าร้านผ่านโลกออนไลน์นั่นเองค่ะ อย่างในประเทศไทยนะคะ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ได้ริเริ่มเว็บไซต์ ไทยเทรด ดอท คอม ขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ ว่ากว่า สาม ปีของเว็บไซต์ ไทยเทรด ดอท คอม เรามีสินค้าที่วางจำหน่ายผ่านประตูบานนี้มากกว่า สองแสน ชิ้น มีการจับคู่ผู้ค้าและลูกค้ารวมๆกันแล้วเกือบ หนึ่งจุดเก้า ล้านรายค่ะ เรียกได้ว่าเป็นตลาดกลางโลกออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดตลาดหนึ่งของประเทศไทย เป็นการเชื่อมธุรกิจเข้าหากันแบบ บี ทู บี หรือ Business to Business ได้อย่างครบวงจรที่สำคัญนะคะ ถ้าคุณผู้ชมยังรู้สึกว่าเป็นมือใหม่แล้วไม่ค่อยมั่นใจ บนเว็บไซต์ ไทยเทรด ดอท คอม มีบทสัมภาษณ์ และคลิปวิดีโอจากรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ ผ่านการให้บริการของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ มาคอยแนะนำและสร้างแรงบันดาลใจได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ ในนาทีนี้ต้องรีบขยับตัวกันแล้วค่ะ โดยอาจจะเดินหน้าเข้าไปปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญของเว็บไซต์ ไทยเทรด ดอท คอม ผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าจะเข้าไปศึกษาข้อมูลเบื้องต้นได้ที่ Facebook ของ ไทยเทรด ดอท คอม ก็ได้นะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือสาระดีๆจากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะ และตอนหน้าเราจะกลับมาอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงการค้าระหว่างประเทศด้วยกันอีกนะคะ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม โทรศัพท์ไปที่สายตรงของเราค่ะ หนึ่งหนึ่งหกเก้า หรือเว็บไซต์ก็ได้นะคะ ดี ไอ ที พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ